สวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับ อันนี้คุณพ่อซื้อหยังเนาะ
ชื่อบุญครับ
พ่อบุญเนาะอันนี้มาจากจังหวัด
ครับ กาฬสินธุ์ครับ
ครับ พ่ออยู่อำเภอใด
อยู่อำเภอเมือง
อ่าบ้าน
บ้านละหลวงใต้
บ้านบ้านเราหลวงนะครับ อ่าพ่อได้มาซื้อรถไถวันนี้พ่อเอาเครื่องมานำแม่นบ่
ครับ
ครับเอาเครื่องเอาเครื่องเก่ามานำนะครับพ่อซื้อเฉพาะตัวรถนะครับ
ครับ
ตัวรถเขาแถมพานให้หนึ่งชิ้นนะครับสายพานโมเล่นะครับถ้าเอาเครื่องมาเนี่ยเขาประกอบให้เรียบร้อยเลยอ่าพ่อเคยเห็นรถอันนี้อยู่ไส
ก็แต่ก่อนๆก็เคยเห็นกับหัวหน้าตุ้มแล้วบรรยายมา
ครับ
เลยได้ติดตามมา
ครับ
ในปัจจุบันนี้
ครับได้ลองใส่แล้วบ่
ใช่แล้ว
เป็นยังไงที่ลองใส่
ก็ดีอยู่
เห็นว่าไปยืมเพิ่นดูหลายบ่เกรงใจเพิ่นบ่
ครับ เลยเกรงใจเพิ่น
บ่ <laughs> เลยเลยมาซื้อเองบ่
เลยนำพาลูกเลยชวนลูกมานำมาซื้อเอง
ครับ ส่วนลูกว่าซื้อเลย มันจังบ่ได้ไปยืมเพิ่นอีก
ครับ
ครับ เคยได้ลองใส่แล้ว เคยได้ลองจับแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เลยนำมาซื้อนะครับพ่อซื้อไปนี่พ่อซื้อไปเฮ็ดหยัง
ซื้อไปเฮ็ดให้นี่ล่ะ
ให้
พ่นมัน
เฮ็ดเฮ็ดรุ่นหุ่นมันบ่
ขวดร่องมัน
ให้อ่าไถในร่องมัน
แม่น
ครับผม หลักๆนะเฮานี่เฮาเฮ็ดมาเข้าให้มัน
ครับ
ไร่มันสำปะหลังนะครับ มันใส่ได้หลายครับพี่น้องทั้งร้อยเอ็ดทั้งกาฬสินธุ์ทั้งมาหลายหม่องครับที่ว่าเอามาไปเฮ็ดให้มันเนาะครับกระทั่งกาฬสินธุ์พี่น้องเฮาสิเฮ็ดสวนบักม่วงหลายแม่นบ่ครับ
ครับ
สวนบักม่วงเพิ่นก็ซื้อไปใส่หลายสวนมะม่วง มหาชนกทั้งกาฬสินธุ์มันขึ้นชื่อนะครับเนาะอันนี้พ่อคิดว่าพ่อเอาไปนี่สิคุ้มบ่
คุ้มอยู่ครับ
คุ้มแน่นอน
ครับ
แน่นอนมั่นใจ
ครับ
จะจังได้นำมาฮอดพี่แม่นบ่ <laughs> ครับผม
เพราะว่ามันเคยได้ใช้แล้วนะ
ครับเคยได้จับได้ลองแล้ว
ครับ
ครับยืมเพิ่นหลายก็อยากอายเพิ่น
<laughs> มันเกรงใจเพิ่นแล้ว
<laughs> เกรงใจเพิ่น
ครับ
ครับผู้ซื้อไปนี่ให้มันติดกันบ่พ่ออยู่ใกล้เคียงกันบ่
ก็ใกล้เคียงกัน
อ๋อเลยเห็นเห็นล่ะ
แปลงที่มันก็อยู่ติดกันกับแปลงหน้าผมจังซี่นะ
โอ้ที่ติดกันกับเพิ่น บานเห็นเพิ่นเอาไปลองแล้วเลยอยากไปลองไถนำเพิ่น
ครับ ครับแต่
ถูกใจ
ก่อนๆผ่านมาก็เอาไปใส่ร่วมกันนั่นล่ะกับเพิ่นเสียมาจังซี่
ครับ อืมเพิ่นเฮ็ดให้มันนำกันบ่
เพิ่นบ่เฮ็ดให้มันเพิ่นปลูกกล้วยปลูกมะม่วง
อ๋อปลูกสวนทั่วไป
ปลูก ปลูกเพชรสับปะสีทั่วไปนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ไถอ้อมเงาไม้เพิ่นก็โห้ยปุ๋ย
ครับ
ก็จ้างคนมาเอาหญ้าออกเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นต้นต้นไม้ปอกกล้วยน้ำผู้แนวผลประโยชน์ของใส่อยู่ใน
เออ ใช้อยู่ในสวนเพิ่นนั่นล่ะใช้ประจำ
แม่น
แต่ปีกายแม่นบ่ครับ
โอ้โดนปีแล้วนี่สาม
สองปีแล้วเดะเนาะสองสามปีแล้วแม่นบ่ครับครับ
พุ่นละสาม
ผมจำได้อยู่แต่เพิ่นมาเอาแต่โดนแล้วครับอยู่กาฬสินธุ์
แม่น กลับมากับผมนี่ล่ะกับหัวหน้าตุ้ม
เออ แล้วก็เลยอย่ายืมเพิ่นลองใช้ลอง <laughs> แต่แต่ยืมว่าเลยตัดสินใจซื้อ
ครับ
เอาไปลองเถอะมึงซะก่อน
เอาผมบอกไปล่องเนี่ยเอาไปรถว่าซั่นเพิ่นก็บ่ไปอยู่สวนดอก
ครับ
เพิ่นมาแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
คันมาวันเสาร์วันอาทิตย์กับผมก็ยืมไปจังซี่
ครับ
ไปทำธุระของผมแต่ส่วนตัว
เออไปไปเฮ็ดส่วนตัวของเจ้าของ
ครับ
ครับ
<laughs> เพิ่นก็ให้ไปอยู่เด้
เลย บาดนี้ใช้สองสามปีมาเลยซ่อมหยังแล้วบ่รถคันนั้น
บ่
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
บ่ทันได้เป็นหยัง
ห่วย มันก็สิ ก็จะถือว่าทนทานอยู่เนาะครับเนาะ
<laughs> ยังดีอยู่เด้ แต่ว่าผมติดตามมาส่วนลูกมา
เออถือว่าทนทานอยู่
ครับ
ครับ ผานก็ยังได้ใช้ได้อยู่
ทนอยู่ ยังปกติมันอยู่เด้
ครับสิเบิดก็ญ้อนก็แม่นผานเนาะ
แม่น
มันไถดู๋
อันแนวอันนี่ล่ะแนวเสียดมันนี่ล่ะ
ครับ
มันก็หวนแน่แล้วล่ะ
ครับ มันถูดินหลาย
<laughs> แม่น ลาบดินเนาะบักหัวแหลมๆมามันก็หวนแล้ว
<laughs> ครับ ครับศพผานครับ
แม่น
ผานไถ
เพิ่นก็มีเครื่องมือเฮ็ดอยู่หรอกว่าเพิ่นมีลูกน้องออกแอกอยู่
ครับ
หมู่หันก็ได้ก็หลานหลานเขยบักหนึงมันก็มาซื้อเอา ขึ้นไปกับบ้านอยู่ติดกันนั่นล่ะ
ครับ
ลูกก็สี่ห้าหลังคานี่ล่ะ
อ๋อ ก็บ่ได้ว่าบ่ได้ไปใช้นำเขาเขาไปใช้ส่วนตัวเขา
บ่ เขาไปใส่ส่วนตัวเขา
ก็ก็เขาเพิ่นก็เอาไปใช้เรื่อยเรื่อยอยู่
แม่น
ครับ
กับเขาก็ไปแท่งร่องมันคือกันนี่ล่ะงุ้มมันคือกันนี่ล่ะ
ครับ แล้วไวกว่าคน
แล้วไว้อยู่
ปกติพ่อบ่ บ่ใช้รถไถ พ่อใช้แรงงานแบบใด
ใส่แรงงานคนเสียหญ้าได้หญ้าน้ำก้น
ใช้จอบเรานี่
จุดครับเอาตัวนี้กบดินไปก้อนแล้วคนก็ได้หญ้าน้ำก้น
ครับ
แต่กี้ใช้รถแดงครับ รถแดงสามสี่แรง
รถ โอ้ รถใหญ่แม่นบ่ครับ
ครับบัดนี้ปีนี้เลยเฮ็ดร่องที่เขา
แม่น
อยู่บ้านมีไถดึงบ่
นี่
ใช้คนดึงนี่ มีอยู่บ่
มีแล้วของผมก็ติดมานำอยู่รถอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ อันนั้นคือ อ่า อุปกรณ์หลักที่เราต้องใช้แม่นบ่ครับ
ครับ
รถไถไอ้ตัวนี้เราก็ออกแบบมา อ่า จากไถดึงนะครับ ต้นแบบคือไถดึง แต่ว่าเราเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิบ่ได้ดึงมัน เราจั่งสิบ่เมื่อย เราก็ใช้ อ่า
นั่นแล้วจังว่าผมติดตามมันนี่มา
ใช้เครื่องยนต์มา ครับ อันนี้พอซื้อไปแล้วพ่อคิดว่ามันสิแล้วเร็วกว่าไถดึงบ่
ครับมันก็แทนแห้งเฮาอยู่
แม่นบ่
ครับตัวนี้มันสิซอยแห้งเฮา
มัน มันสิแล้วเร็วกว่า
ครับ
อ่า มันสิบ่เมื่อยกว่า
สามไร่สี่ไร่
มันก็บ่มี
<laughs> ครับ มี อ่า จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อำเภอสุวรรณภูมิ เพิ่นซื้อไปเพิ่นซื้อไปรับจ้าง ไร่ละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทต่อหนึ่งไร่ เอารถไถนี่เข้าไปไถครับ
มันก็สิแม่นอยู่ตัว
บัดนี้มื้อหนึ่งเพิ่นไถได้เป็นสิบไร่ครับ ถ้าคิดเป็นเงินก็สองพันห้าถึงสามพันบาท เบิดน้ำมันบ่เกินสองร้อยบาทครับ
พุ่นเนี่ย นั่นแหละ
ลำพังค่าแรงคนน่ะบ่หาเงินได้มื้อละพันสองพันยากครับพ่อ
โอ้ยมันบ่ได้ปานนั้นดอก
ครับ